สวัสดีครับผม FC สวัสดีสุขุสุขคนครับผม มาตามคำเรียกร้องมาตามคำ อหย่างล่ะครับเอิญ
ตาม
มาตามที่รอคอยมันต่อไป หลังจากที่เฮากันนัดกันไว้วันที่29สำหรับในส่วนของตัวเลขคุณแม่ แก้บนนะครับหลังจากที่เพิ่น จ้างหมอลำเนาะจ้างหมอลำผมนี่แหละไปแก้บนเนาะ เมื่อนั้นก็ได้เลขคนส่งมากก็คือ473คนส่ง ช่วงที่กำลัง เห็นหน้าอยู่บ่หั่น
เห็นจ้ะ
บ่
เห็นชัดเจนเลย
พอดีเมื่อนั้นมีคนส่งเนาะก็ ในงานบวงสรวงเพิ่นนะเพิ่นจ้างหมอลำไปแก้บน พอดีแก้บนแล้วก็มี ภูมิล่ะไปเพิ่นว่าภูมิล่ะมาเข้าส่งก็ได้ออกปากมาว่า473ในส่วนตัวเลขเพิ่นจริงๆเนี่ย อันนี้สิเท้าความสำหรับผู้ที่มาเบิ่งใหม่ เลขเพิ่นเข้ามาแล้ว2งวด3ตัว2งวดนะครับหมายถึงเลข3ตัวเขาทั้ง3ตัวนะ2งวด
อืม
เป็นเลขฝันเพิ่นฝันว่ามีคนมา บอกกันล่ะเฮ้ยจังไดกับผมกับบ่กล้าสอบถามรายละเอียดหลายเนาะย่านเพิ่นว่าเอาคือยากนำแท้เพิ่นสิว่า บัดนี้ ผมก็เพิ่นได้นัดกันกับผมเนี่ยว่าวันที่29มาเอา เมื่อวันที่29นี่ผมผันบ่ว่างเนาะพอดีไปออกงาน เนื่องจากว่า มีผู้ที่มาร่วมงานมื้อนั้นล่ะเพิ่นเห็นว่าวงดนตรีคือเล่นดีแท้ว่าซั่น
จ้ะ
เล่นขึ้นเพลงที่2ท่านไห้เลย
อืม
โอ้ยคือม่วนแต่เกียงเสียงคือเป็นแต่สะอ่อนแต่ทั้งดังดีทั้งดังม่วน
โอ้
ผู้ล่ำก็ล่ำดี ว่าซั่น เพิ่นก็เลยมาทำสัญญาจ้างต่อนะครับมื้อคืนนี่ก็ได้ไปเล่นให้เพิ่น
อื
ไปเล่นให้เพิ่นงานแจกข้าวละวันต่อไปแต่แอดก็บ่ได้เอาสอบไปนำดอกเพิ่นแจกให้ผู้อื่นแอดบ่ได้เอาแจกนำดอกบ่ได้รับแจกนำ
ม
เพิ่นแจกให้ผู้อื่นพุ่นเข้าก็ได้ บัดนี้ ก็ถือว่าเป็นงานต่อเนื่องกันเนาะเป็นงานต่อเนื่องจากไปแก้บน แล้วก็เพิ่นเห็นว่าวงเล่นดีเพิ่นก็เลยจ้างต่อแต่ว่า ฝากเว้าเรื่องการเรื่องงานจักหน่อยก่อนสิบอกเลขก็ได้แต่เลขก็ได้มาแล้วล่ะสิเว้าสู่ฟังอยู่
จ้ะ
เพิ่น ฝากมาว่า เนาะฝากมาว่าอย่าไป หักโหมหลายเพราะว่ามันเข้ามาแล้ว2งวดเนาะ
อืม
เพราะว่างวดที่3นี่เป็นจังไดก็บ่รู้คือกันแต่ว่าเพิ่นก็ได้มาแล้วเป็นโตเป็นอันนั้นมาคือกัน
จ้ะ
แต่ว่าบัดนี้ฝากงานในจักหน่อยอีพ่ออีแม่ลุงป้าน้าอาเอื้อยอ้ายน้องนุ่งสละละ ที่เนาะครับต้องการอยากได้มหรสพครบงานวันต่อไป ไปซอยการซอยงานอย่าลืมครับซุปเปอร์พีนะครับวงซุปเปอร์พีนี่นั่งโคโมอยู่นะซุปเปอร์พีเนาะ วงซุปเปอร์พี คอนเสิร์ตลำซิ่งบ่ว่าสิเป็นลำวงย้อนยุคเราก็รับเฮาก็รับวันต่อไป
จ้ะ
เป็นลำกรประยุกต์เฮาก็รับ เป็นลำซิ่ง หรือว่าวาไรตี้คอนเสิร์ตแบบวัยรุ่นวัยรุ่นเฮาก็มักเฮาก็รับวันต่อไป
ทั้งมักทั้งรับ
ทั้งมักทั้งรับ เฮาก็รับคือกัน ช่วงบุญเดือนสี่นะบุญแจกข้าวบุญข้าวกี้ข้าวอิหยังก็แล้วแต่ เฮาก็ยังว่างอยู่นะจากช่วงนี้ไปนะครับบ่ว่าสิเป็นงานแจกข้าว บ่ว่าสิเป็นงานบุญส่วนตนส่วนโตหรือว่าสิเป็นงานวันกงวันเกิดผู้ใดมีเงินมีทองก็ จ้างไปซอยการซอยงานได้ ตกลงสิมาบอกเลขจังซี่ มาโฆษณา วงว่านี่ว่าซั่นก็สิบอกไปนำล่ะพ่อแม่พี่น้องปฏิว่าโอ้ บุญพารวยหายไปไสวะวันที่29ว่าสิมาบอกเลขคือบ่บอกนะ
จ้า
ปฏิว่าไปไสวันนี้ก็ สงกรานต์จังเสียยังว่างครับผมสงกรานต์ยังว่างนะครับผมจากนี้ไปนี่ก็ยังมีมือว่างหลายอยู่หรอกครับผม ยังมีมือว่างหลายเพื่อจะติดต่อมานะครับตั้งเบอร์โทรนี่เดี๋ยวโชว์เบอร์โทรกันก็สิโชว์เลขเนาะ เอา เห็นบ่
ชัดเจนค่ะ
ชัดเจนเนาะเอาซูมเข้าไปเพื่อนเบิ่งครับนี่เบอร์ติดต่องานนะครับผมเบอร์ติดต่องานสำหรับซุปเปอร์พี ลำซิ่งนะครับ บ่ว่าจะเป็นเครื่องเสียงบ่ว่าจะเป็นอย่างหลายๆอย่างนะครับผม เบอร์ติดต่องาน2เบอร์นี่แหละครับผม อยากได้มา หมอร้องหมอลำไปซอยการซอยงานกันนี่แหละครับผม
อืม
ชัดเจนไปป่ะนี่
ชัดเจนค่ะ
คนเบิ่งกำลังสิพระลานแล้วบอกห้วยคือเป็นตะตกใจแท้
<laughs> นี่ล่ะไว้ๆนี่ล่ะเนาะหลังเลขออกนี่ล่ะ หลัง1 กุมภานี่ล่ะเออ
อย่าพลาดนะครับเพราะว่าเพิ่นถึงมาแล้ว2งวดโดยส่วนมากเลขที่เคยไปเอามาโดยส่วนมากเนี่ย
จ้า
เพิ่นสิ เข้าอยู่ หลายๆหม่องนะลางเที่ยเข้าอยู่ 2งวดลางเที่ยเข้า3เข้า4เข้า5มีบางงวดถือเป็น10งวดก็เคย
อืม
แต่ว่าอย่าลืมว่าเลขนี่มันบ่ออกตรงเป๊ะๆเลยนี่
จ้า
มันอาจสิซับตำแหน่งหลักร้อยมาหลัก10ซับกันไปเอาแล้วแต่อัธยาศัยไผ
อืม
จังหวัดก่อนนี่ก็ออกทั้ง3ตัวแต่ว่าออกโต๊ดเด้
จ้า อืม
ออกซับตำแหน่งกันนะ ฉะนั้นแล้วก็ลองเอาไปพิจารณาเบิ่งนะครับบ่ได้เชิญชวนให้ซื้อเลขแล้วครับผม บ่ได้แนะนำว่าต้องซื้อเด้อบ่ซื้อบ่ได้นี่ว่าซั่นก็บ่ได้ว่า นั่นแล้วก็ เรื่องถูกเรื่องผิดเป็นธรรมดาชอบก็จัดขัดก็ผ่านคุณแม่เพิ่นก็บอกว่า อย่าไปนั่นหลายเด้ อย่าไปมั่นใจมันหลายลางเทื่อถือว่าเป็นโชคไผมันเพิ่นว่าจังซี่
จ้า
บุญวาสนาคนเฮาบ่ทอกัน ลางคนทอหน่วยไข่ลางคนทอปั้นข้าวกี้ ลางคนอาจสิทอบักแตงโมจังซี่ก็ หลายอย่างบุญเว้าเรื่องบุญนะครับบ่แม่นแนวอื่นนะครับ นี่ครับที่โชว์อยู่นี่ก็ตัวเลขคือกันแต่ว่าเป็นเบอร์โทรศัพท์เด้อครับผม บ่แม่นในเลขที่ปล่อยอยู่นี่เอาเขียนให้เพิ่นเพิ่นอาจสินั่นแหละล่ะ
เรามีแต่อันงาม
เอาเขียนเลขให้เพิ่นเนี่ย
จ้ะ
เลขที่ได้มานะครับผม เขียนซะกัน เลขที่ได้มาใจเย็น เขียนจักหน่อยก่อนที่โชว์โลด เพิ่นบ่อยากให้บอกเป็นโตเพิ่นบอกว่าให้เขียนโชว์เด้อว่าซั่นอย่าบอกเป็นโตเด้อมันเป็นเคล็ดเด้อว่าซั่นว่า
โอ้ อืมเอาสั่น
เป็นหยังเป็นเคล็ดหยังแม่เคล็ดขัดยอกบ่ครับว่าซั่นดอกผมว่า
บุญพารวย บุญพารวยเขียนเลยจ้ะ
เพิ่นก็เลยบอกว่าเป็นเคล็ดบ่แม่นเคล็ดขัดยอกเด้ว่าซั่น เคล็ดขัดยอกคือเป็นตะเปียงเข้าตะเพียนเท่านั้นว่าซั่นดอก เขียนที่หน้าได้นี่
เขียนได้เลยจ้ะ
เขียนเลยเห็นบ่
จ้ะ
ผู้ไปเขียนต่อเขียนอีกที่นึงนะเขียนตัวงามอีกที่นึงนะ แม่นตัวใดก่อนคือลืมเลยเนาะบัดนี้เดี๋ยวนะ
อืม
อีหยังก่อนบ่
นี่ไหม
2 4 3บ่จังได๋วะแม่นๆแม่นๆโอ้ยข้าเว้าเรียงแต่งานไหนก็ลืมข้าวนะเขียนตัวใหญ่โชว์ให้อีพ่ออีแม่เฮาเบิ่ง
อ๋อ
ค่ะ
<coughs> แล้วมื้อนั้น473เป็นเลขหยัง
473เป็นเลข ผีลงอันนั้นเด้ พุ่มลงไอ้ผู้ที่มาบวงสรวงเด้
เขียนไว้นำแหน่473ก็สวยเนาะ
บอกว่าอีหยังเกาะ
เขีย
แม่แก้บน
แม่แก้บนเนาะ
นนำกันเพราะว่าเลขบ่หลายตัวเลข2หางนึงเนาะ
ค่ะ
เขียนลงไปโลดมีผู้เบิ่งบ่ล่ะเปียดเป็นตาอ่อนซ้อนบ่
150
150ก็ยังดีอยู่ให้กำลังจิตให้กำลังใจกัน
สวัสดีมีความสุขค่ะว่าซั่นคุณแม่ทองม้วนว่า
โอ้คุณแม่ท่องม่วนก็มาบ่สวัสดีครับคุณแม่ท่องม่วนครับผม คุณแม่ท่องม่วนก็มา
คิดฮอดเพิ่งเห็นมีแต่ใจบุญไลค์ค่ะว่าซั่น
ครับผม คุณแม่ท่องม่วนก็มาแล้ว
ตัวได้ก่อนอะไร 473
473
คุณแม่ท่องหยิบท่องหยอดบ่ทันมาบ่เบิ่งดู
บ่
บ่
มีแต่คุณแม่ทองม้วน
อ้าว
อิ่มอุ่มจุดนี่อุ่มจิตอุ่มจิต
คุณแม่ท่องม่วนFC ขาอันนั้นเพิ่นเนาะFC สายบุญเพิ่นตัวนั้น เอาวันนี้กันเทก็สิได้ ผู้ละจ้างหมอลำไปแก้บนซ้อยกัน จ้างก็จ้างบ่จ้างไผละจ้างผมนี่ล่ะครับผม
23 มันจะออก
จ้างทีมงานเฮานี่ล่ะ ไปแก้บนซ้อยเพิ่นคันงวดนี้ถืออีกนะเพิ่นก็สิเอาหมอลำไปแก้บนคือกันคันผู้ใดได้โชคได้ชัยในส่วนเลข2ตัวนี้ ในส่วนเลข2ตัวก็ บ่มีเด้อบางคนถามว่าเพิ่นบ่ได้2ตัวบ่ว่าซั่น ได้แต่เลข3ตัวไปตัดเบิ่งเอาถ้าเที่ยได้โชคได้ชัยเอาลงท้าย3เพิ่นกันบ่เดี๋ยวนี้
แม่นจ้ะ
เอาโอ้เพิ่งสังเกตนี่3มาแน่บ่ฮะหรือจังได่
นั น
อรุณสวัสดิ์ไม่ฮอดประเทศสปป.ลาวตอนนี้ชื่อว่าหยังนี่
บ่ เพิ่นชื่อว่าจั่งใดล่ะ
หนูอ่านบ่ออกดอก
สวัสดีครับสปป.ลาวครับผม
อิหยัง
มาจากสปป.บ่
โอ้เป็นภาษาสปปลาวจ้ะ
ภาษา
โอ้บอกเพิ่นมาให้กำลังใจเนาะ
จ้ะ
เพิ่นมาให้กำลังใจ ถ่ายหน้าเด้อครับอย่าถ่ายหัวเขาเด้อครับ
ดูใจบุญทุกคลิปชอบ
เบิ่งไปนี่พร้อมสิเบิ่งเลขแล้วไป
<laughs>
โชว์แล้วนะ
มันถามมาตั้ง10 นาทีแล้ว <laughs>
นี่นะครับผม เลขคุณแม่ที่ภูมิเพิ่นมาเข้าฝันเพิ่นมาให้โชคให้ชัยน่ะคือ4 243ส่วนเลขคนส่งเนาะ
จ้ะ
หมายถึงคนมาร่วมงาน ภูมิลงเพิ่นแล้วก็ออกปากบอกมากก็คือ
จ้ะ 473
473แน่มันมีเลขใกล้เคียงกันอยู่ตัวหั่นแม่นบ่
แม่นจ้ะ
มี4กับ 3เหมือนกันแม่น
43
มี 4กับ3คือกัน
บ่ เปลี่ยนตั้งแต่โตอันนั้นแม่นบ่
จ้ะ
มันคือใกล้เคียงกันเถอะ แต่ว่าเพิ่นก็การันตีมาอยู่ดอก บ่เพิ่นผู้ เพิ่น มาวิเคราะห์มาอิหยังแล้วเพิ่นก็บอกว่าโอ้เลขตัวนี้มันสวยงามมาก
จ้ะ
น่าสนใจมากทีเดียวว่าจะหลายคนผมก็เอามาแล้วผมก็มาเว้าสู่เพิ่นฟังนะ
อืม
โอ้ยมักแฮงแล้วล่ะ บุญพารวยเอ้ยว่าซั่นว่าเพิ่นเลข มันคือแล้วเด้ว่าซั่น มีทั้งพุ่นไปตรงกันกับเลขทั้งมาจากทั้งอุบล ทั้งสุรินทร์
อืม
ทั้งพุ่นเพิ่นรับประกันมาเลย เนี่ยเพิ่นรับประกันมาเลข 73
ตรงกันกับเลข พญานาคเราพร้อม
โอ้โหแม่นอีหลี
เลข73เนาะเพิ่นรับประกันมา
น่ะ
จ้ะ
ทั้งอุบล หาซื้อบ่ได้แล้วเลขตัวนี้ แต่ว่า บุญพารวยก็รับประกันคือกัน
จ้ะ
รับประกันคันว่าออกตัวนี้ออกตัวใหม่โลดว่าเพิ่นเลข
แต่ว่า73น่ะสวยเนาะมาตรงกันกับ
เลขพญานาคมื้อเช้านี้ที่ใจบุญได้มา
เพิ่นฟัน 73เลยเนาะ
จังไดก็ฝากเว้าปากต่อปากไปเด้อครับหมอลำดีหมอลำดัง
จ้ะ
หมอลำเด่นเครื่องเสียงดังดีว่าจะเปิดเพลงขึ้นมานี่ให้โลด นะ จ้างลูกหลานไป ไว้ถ้าซอยการซอยงานเด้อ ติดต่อมาครับทั้งเบอร์โทรที่โชว์ไว้ก่อนหน้านี่แหละวันต่อไป
จ้ะ
ติดต่อมาเลย ราคาเป็นกันเองครับมีหน่อยก็ซอยตามหน่อยมีหลายก็ซอยได้ตามหลายบ่เกี่ยงราคาว่าต้องเอาเท่านั้นเท่านี้เด้อ ต้องได้เท่านั้นเท่านี้ค่อยไปก็บ่ได้ว่าครับผมซอยกันได้ สำหรับ FC อีพ่ออีแม่เฮาเอื้อยอ้ายน้องนุ่งวันต่อไปอ่ะได้แล้วตัวเลขก็ได้เนาะ
จ้ะ
จักนาทีแล้วล่ะ
12
12แล้วค่ะ
เวลาพอดีเนาะ
จ้ะ
เอาบัดนี้ผมก็สิไป นอนสักวันมื้อคืนบ่ทันได้นอนอยู่ไปเรียนดนตรีมา จังไดก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมตั้งแต่ต้นจนจบครับผมเลขที่ถูกหรือว่าสิผิดหรือในกรณีจังไดก็ อย่าซีเรียสครับพ่อพี่น้องเพราะว่าเฮาได้มาจังไดเฮาก็เว้าสู่ฟังจังซั่นการ เลขถูกผิดจังซี่มันเป็นเรื่องธรรมดาครับชอบก็จัดขัดก็ผ่านแต่ว่างวดนี้อาจสิเป็นอีกงวดนึงที่เพิ่นสิให้โชคให้ชัยเฮา บ่แน่ที่อาจสิแตก3ตัวอาจสิแตก2ตัวก็เป็นไปได้ก็แล้วแต่พ่อพี่น้องสิใส่ดุลพินิจเอา อ่ะจังไดก็อำลาพาจากสัตัวเนาะ ขอบคุณหลายๆครับผม
จ้าขอบคุณค่ะ